สวัสดีค่ะ พบกับใจอีกแล้วนะคะที่ช่อง P&A Family เนาะ วันนี้จะมา เล่าเรื่องของ QI ค่ะว่าเปิดร้านครบ 1 ปี QI เข้ามาที่ร้านจัยจ้าพาณิชย์กี่รอบแล้วนะคะ ก็ ทั้งหมดเลยที่เข้ามาก็ 3 รอบด้วยกันนะคะ ครั้งแรกเลยก็ใจเปิดร้านได้ 2 เดือน QI ก็มานะคะ QI มาครั้งแรกอ่ะจะมาเช็คแค่เหล้าเบียร์บุหรี่แล้วก็นมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าร้านจะเปิดเยอะเนาะ QI น่าจะน้อยก็เลยได้มาเช็คแค่นี้นะคะ ปรากฏว่ารอบนั้นโดนปรับไปเหมือนกันนะคะ โดนปรับไป200กว่าบาท เพราะว่าสินค้า ที่ใจขายอ่ะใจก็ไม่รู้ว่าเราสแกนแล้วเราไม่ได้นับจำนวนชิ้นด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็เลยเป็นการเปิดร้านครั้งแรกเนาะ เรายังไม่รู้เรายังไม่มีประสบการณ์ในการดูแลร้านหรือ เรายังไม่มีประสบการณ์ในการดูแลสต็อกนะคะ มันก็เลยทำให้เราถูกปรับไปแค่ ครั้งแรกอะประมาณ200กว่าบาท ทีนี้พอมารอบที่2อะ QI ก็เข้าช่วงเดือนกันยายนนะคะ อันนี้ใจโดนปรับไป800กว่าบาท <laughs> ด้วยสินค้าที่แบบบางอย่างขาดบางอย่างเกินแล้วเขาเอามา หักลบเสร็จแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ800กว่าบาทนะคะ ส่วนคะแนนของร้านใจก็คือได้98คะแนน อันเนี้ย คือแบบอุ้ยมันได้เยอะมากเลย เพราะว่าร้านเราดูแลทำความสะอาดร้าน เราดูแลสต็อกเพิ่มขึ้น พอครั้งที่3นะคะ ก็ เข้าตอน ก่อนจะปีใหม่นะคะ ช่วงเดือนธันวาปีที่แล้ว คือช่วงเดือนธันวาของปี 2564 เนาะ QI เข้าประมาณวันที่ 20 ธันวา ถ้าใจจำไม่ผิดนะ น่าจะ 20 กว่าๆเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก่อนที่จะปิดปีใหม่เนาะ ก็รอบนี้ใจโดนไป 1,500 <laughs> โดนไป 1,500 แล้วก็คะแนนนะคะ คะแนนเหลืออยู่แค่ 85 คะแนน เพราะว่าอะไร ด้วยกับสินค้าที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ เราก็มี การ ลืมบ้าง <laughs> อันนี้คือเราอาจจะลืมบ้าง แล้วก็งานมันเยอะ สินค้ามันเยอะนะคะ เราดูแลคนเดียวมันก็ดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ ใจก็เลยโดนหักคะแนนไปเยอะมากเลย แต่ว่า ตอนนี้ก็คือเนี่ยก็เปิด ตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ หลังจากที่ QI เข้าก็ประมาณ 5 เดือนแล้วนะ QI ก็ยังไม่เข้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังไล่ทำความสะอาดร้าน แล้วก็ดูแลเรื่องของป้าย ดูแลความสะอาดร้าน ดูแลเรื่องของป้ายนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้จะมีสินค้าเข้าใหม่มาเยอะมากเลยนะสำหรับร้านใจอ่ะ คือเห็นสินค้าแล้วคือมันแปลกมาก เพราะว่า เมื่อก่อนใจจะรับแรกๆเลยใจจะรับสินค้าจากคลังของขอนแก่นนะคะ มันก็จะมีสินค้าเป็นบางตัวที่สำหรับร้านไซเอสอ่ะเขาก็จะส่งมาตลอด แต่พอเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นคลังของโคราช สินค้าที่เราไม่เคยได้นะคะ อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะมีพัดลมหม้อหุงข้าว เป็นกระติก น้ำหรือว่ากล่องพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะที่ใจไม่เคยได้พวกปลั๊กไฟอะไรเงี้ยที่เราไม่เคยได้ใจเพิ่งมาได้เมื่อช่วงต้นเดือน พฤษภาที่ คลังเขาส่งมาให้นะคือแบบเราแปลกใจมากเลยที่คลังเขาส่งสินค้าใหม่ๆมาให้เราได้ขายนะคะทั้งที่ร้านเราเป็นร้านไซส์ S คือใจนะเข้าใจว่าร้านที่จะได้สินค้าพวกเนี้ยก็คือจะต้องเป็นร้านไซส์ L ซึ่งร้านเราเปิดมาครบ1 ปียังไม่เคยได้เลยแต่พอได้มาอย่างเช่นหม้อหุงข้าวอย่างเงี้ย เราก็ขายได้เฉยอ่ะยิ่งเป็นช่วงโปรโมชั่นตอนนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นหม้อหุงข้าวเนาะก็เลยทำให้เราขายง่ายแล้วก็ลูกค้าพอเห็นปุ๊บก็อยากได้อะไรเงี้ยคือราคามันไม่ได้สูงมากคุณภาพมันก็ใช้ได้โอเค เขาก็เลยรีบซื้อเลยนะคะเพราะว่า ใจก็เห็นว่า มันดีนะที่เรายังมีสินค้าตัวใหม่ๆมาให้ ส่วนสินค้าตัวเก่าที่เคยส่งมาให้ทางร้านแล้วมันขายไม่ดีค่ะอย่างเช่น ในชุมชนของใจไม่รู้นะว่า ในแต่ละพื้นที่อ่ะมันจะเป็นยังไงค่ะแต่ว่าในเขตของใจก็คือในชุมชนของใจนะคะเขาจะทำนาแล้วก็มีข้าวกินกันเองเขาจะไม่ค่อยซื้อทีเนี้ยทางบริษัทถูกดีอ่ะก็จะส่งข้าวสารมาให้ มันเป็น ถุงละ5 กิโลค่ะเขาส่งมาให้เยอะมากแล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของเราขายข้าวสารไม่ได้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของมอดที่ขึ้นข้าวสารตอนนี้คือแบบใจเก็บแยกออกเยอะมากเลยอะประมาณ น่าจะ20ถุงได้อะ ซึ่งมันเยอะมากแล้วก็มันมีมอดอะค่ะขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่ก็เป็นสินค้ารอทำลายไปนะคะก็เดี๋ยวรอ น้องๆ SC หรือ QI เข้ามารอบนี้น่าจะได้ทำลายกันเยอะเลยแหละเพราะว่า มอดมันขึ้นเยอะแล้วบวกกับเราขายไม่ได้เลยตั้งแต่เปิดร้านนะคะคือเปิดร้านครบ1 ปี แต่ว่าในช่วงที่เรา ต้องเล่ากันว่าช่วงที่เราเปิดร้านครั้งแรกอะเราก็มีการแจ้งน้อง SC ไปแล้วนะคะว่า เฮ้ยพี่คิดว่าข้าวสารอะมันน่าจะขายไม่ได้แน่นอนเลยเพราะว่าชุมชนเนี้ยเขาทำนากันทุกคนเลยข้าวสารน่ะพี่ขอลดจำนวนได้ไหมคือใจก็ถามน้อง SC เลยนะว่า ถ้าสมมติว่า เราต้องการยกเลิกจะได้ไหมเขาก็บอกว่ายกเลิกไม่ได้แต่สามารถที่จะลดจำนวนได้ใจก็เลยให้น้อง SC ค่ะเขาทำเรื่องไปเลยว่าขอลดจำนวน ข้าวสารลง จากสต็อกตั้งต้นเนี่ยเขาจะให้มาอย่างละ5ถุง ใจก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลดจำนวนสต็อกเหลือสักอย่างละ2ถุงแล้วก็ ช่วงนั้นเราจะมีโอนย้ายข้าวสารบ่อย เพราะว่ามันมีร้านที่เขาขายดีค่ะ เขาอยากได้แล้วน้อง AC เขาก็เลยทำเรื่องโอนย้ายให้ก็เหลือน้อยแล้วนะ แต่พอช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่น ของข้าวสารนะคะ บริษัทก็ส่งมาให้เราเยอะขึ้นกว่าเดิม ทั้งๆที่เราก็แจ้งเรื่องไปแล้ว อันนี้ถ้าเกิดว่า เจ้าหน้าที่ของถูกดีนะคะ ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ใจฝากรบกวนดูแลในเรื่องของข้าวสารให้ด้วยนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นการฝากเพราะว่าใจแจ้งเรื่องไป หลายๆช่องทางแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ข้าวสารยังเหลือในห้องสต็อกเต็มเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็ไม่อยากให้ บริษัทมีสินค้าที่เสียหายจากร้านเรา เพราะว่า คือเราได้แจ้งไปแล้วว่ามันขายไม่ได้นะ เพราะว่าในชุมชนเขาทำนากันทุกคนเลยนะคะ มันก็เลยเป็นประเด็นไปว่า ข้าวสารมันมีมอดขึ้นมันก็ต้องทำลายเราก็เห็นแล้วก็เสียดาย แต่ถ้าอย่างร้านไหนที่เขาไม่มีของขายอย่างเงี้ยมันก็เสียดายโอกาสใช่ไหมคะ คือใจอยากให้เขาดูในพื้นที่ด้วยว่า ตรงเนี้ยพื้นที่เนี้ยสินค้ามันขายได้เขาก็น่าจะส่งไปใจเห็นในกลุ่มบางกลุ่มใจเห็นในกลุ่ม บางคนบางร้านนะคะเขาบอกว่าไม่มีข้าวสารขายเลยข้าวสารยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ก็ไม่มีขายอะไรเงี้ยในช่วงแรกๆแต่ว่าช่วงหลังๆมาใจก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้วเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้แบบ ร้านที่เขาไม่มีข้าวสารขายและเขาขายดีค่ะได้สินค้าไปขาย ดีกว่าที่เราจะเอามาไว้ที่ร้านที่เขาขายไม่ได้แต่มีสต็อกเหลือเยอะแยะเลยมันก็เลยทำให้สินค้าเสียหายอันเนี้ยจริงๆแล้วคือ partner ไม่ได้เสียอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้บริษัท มีสินค้าที่เสียหายจากร้านเราเยอะๆซึ่งต่อไปอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็แต่จะบอกว่าร้านที่เปิดใหม่ช่วงหลังๆมานี่คือดีมากเลยนะคะที่ ทีม QI เวลาที่เขาจะเข้าร้านอ่ะเขามีการแจ้งล่วงหน้าด้วย แต่สำหรับเมื่อย้อนไปเมื่อ1ปีที่แล้วที่ใจเริ่มเปิดนะคะ QI จะไม่แจ้งเราว่า คือทีม QI อ่ะจะไม่แจ้งเรานะคะว่าจะเข้าร้านจะเข้าตรวจสอบสินค้า ที่ร้านเราวันไหนเงี้ยมันก็เป็นการแบบ บริษัทก็คงจะเห็นว่าเฮ้ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าสำหรับ1ปีของใจนี่คือว่า ก้าวกระโดด เขาเรียกอะไรอ่ะคือคิดว่าถูกดีมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ คือ ใจไม่ได้เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนะคือใจเปรียบเทียบกับ ที่ใจเปิดร้านมา1ปีกับการพัฒนาของถูกดี ใจรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ให้เราทำเยอะมันมีอะไรที่ ให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเขามีการพัฒนามากขึ้นนะคะแล้วก็บวกกับจำนวนร้านที่เปิดเยอะขึ้น ค่ะสำหรับในเรื่องของทีม QI ที่เข้าตรวจเช็คสต็อกสินค้าก็จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเล่านานไปก็เดี๋ยวจะคลิปยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวทุกคนจะฟังไม่จบนะคะ เอาไว้เดี๋ยวใจจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ หรือประสบการณ์เกี่ยวกับยอด ส่วนแบ่งรายได้ของถูกดีนะคะว่า 1 ปีที่ผ่านมาใจเป็นยังไงบ้างสำหรับ คลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังจบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถือว่าเราเป็น partner ที่เดินทางพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ทำช่อง YouTube แล้วอยากให้ใจกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตามนะคะ ก็ฝากช่องใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวใจจะเข้าไปดูนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย